นี่รถในบ้านเองครับ คันเดียวกันนะครับไม่ใช่คนละคัน โอ้คุณบ้านกำลังอร่อยเลยครับ
ห้องไหนครับ ห้องไหนครับ
ไม่ครับ โอ้อร่อยเลยนะครับ
พอดีว่าหิว
ดูนะครับ
มันขี้ใช่ไหมขี้ขี้ ขี้
นี่ครับรถอีกคันหนึ่งครับ เป็นแสงสว่างครับเสีย
เฮ้ยทำไมวันนี้ รถเป็นสองคันวะ
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมวันนี้รถเป็นสองคันวะ ไปดูหลังบ้านเลยเขาทำอะไรกันอยู่นะตุ๊บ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 อยู่
ได้ครับ นี่หลังบ้านครับ พี่ทำไร คอยกิน ทำไรอยู่นี่
กินเลย กินเลย
เดี๋ยวคอยกิน
กินเลย
อย่าทำไรอยู่อย่า อย่า ทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไร
แกงอะไรวะนี่
นี่อะแกงอยู่นี่
กระต้มมา ดูการบดละเอียดสับไก่ เนียนมาก โอเค เผยหน้าหน่อยครับ คุณวีครับ ไม่ต้องอายไปหรอกครับ นี่ครับดูเสื้อเขาสิครับ เหมือนผีเลยครับ ดูการสับไก่เขาสิครับ ครับผม
หยิบน้ำปลาหน่อย น้ำปลาขวดเล็กๆ
ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวหยิบให้ อร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามากินด้วย
ร้อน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 
เดี๋ยวเอามากินด้วยนะ
เรื่องมึงนี่ จะบอกทำไม
สต็อป สต็อป
no no way no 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 ถือไปตักเลยไป ใครทำงานไปไปตัก
มันใครถ่ายให้อ่ะ
ไม่ใช่
อืมให้ถ่ายไงอ่ะ
เอาจานวางแล้วก็ตักใส่ตักใส่
โห นี่บ้านครับนี่ห้องน้ำ
ยากเห็นว่า
กว้างไหม นั่งอยู่ตัวเดียวเลย
ประมาณนี้
ไม่ตักไหนก็จะ
นัวตักไหนหม้อนัว
วักอ่ะ
ไม่ตัว
สองหม้อ
อืมโอเคจ้ะ
ได้แล้ว
อืมเอา กินอ่ะจะกินให้หมดนะอยากกินเลยเอา เปิดเตรียมอยู่ไหนนะ
การหยิบช้อน เสร็จวิธีการ โหคุณวัดกินอร่อยเลยสิครับ อร่อยไหมครับ เท่ไหมครับ หล่อไหมครับ โถแม่งใส่ให้กู พอแล้ว พอแล้ว น้ำปลานะ ไม่ใช่อะไร
น้ำโค้กน้ำโค้ก
จบเลย
อ่ะกูขอโทษ มึงถ่ายของกูมั่ง
ให้กูเด็กข้าวต้มมึงอีกแล้ว
มึงถ่ายมึงถ่ายของกูมั่ง
ให้กูเด็กข้าวต้มมึงอีกแล้วพอพอสองช้อนพอ มึงอย่าให้กูเด็กของ ของเลย โอ้
ถ่ายเลยว่าใกล้ๆ ถ่ายออกมาหน่อยเลยอ่ะ
ไม่รู้กินได้ไง
ถ่ายไม่เป็นอ่ะ ไปถ่ายใกล้ๆอ่ะถ่ายออกมาเลย
ได้ยัง
อ่ะร้อนร้อนร้อน โหร้อนไหมล่ะมึง
ลิ้นกูพองหมดแล้ว
น้ำอะไรวะ ไหน
น้ำลำไยใยใย
ไอ้ใหญ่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 
ใยใย ส่วนประกอบเนื้อลำไยอบแห้ง สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้ำ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มึงมาถ่ายทำอะไรเนี่ย ให้มัน
เบื้องหลัง
ไม่ใช่มาให้โฆษณาน้ำลำไย ใครบอกให้มาทำ
คุณ
บอกตรงไหนมึงหยิบมาแดก แล้วเนี่ยอะไร
น้ำปลา
หยิบมา present หน่อย
ปลาปลาหมึกน้ำปลาแท้
ไหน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 ขอดูดูดูหน่อยหน่อยหน่อย โห น่าจะอร่อย อืมไก่มาละ
ไม่จ้ะ
ทดสอบ
อืม ดูการใส่
โอ้ของกูจะหมดละ
ต้องใส่ให้กู
เดี๋ยวเอง โอ้ดูใส่อีกโอ้โห ไม่กลัวเค็มบ้างเหรอ อืม
รวยได้ เนี่ย
แซ่กูไม่ใช่เจ้ามึง ทำไมอ่ะ เงียบเลยเงียบเลย ดูล้อดูล้อ ดูล้อวันนี้ติดอะไรมา ไปหัวกะโหลกเทพเลย โอ้มันโตโตเปแล้วไม่รู้เจาะหูระเบิด ระเบิดหูเลย อ่ะแล้วไอเบียร์อยู่นี่ ไอเบียร์อ่ะเบียร์ถือ เป็นขาย
อืม
โอ้ยอิ่ม
อื ม
อืม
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 อืม น้ำลำไย ทำอะไรครับคุณบาส ตอบเลย ยินเลยนะ บายบาย โอเค
นอน
one two three let's.